ชาวลัคนาราศีพิจิก ดาวพระพุธโคจรเดินหน้า ดาวลาภะโคจรเดินหน้าในเรือนการงาน จะเกิดโอกาสเกิดการปรับปรุงงาน ถ้าใดขาดงานไปหางานจะได้ทำนะครับ ท่านใดที่ไม่มีงานนะครับ เกิดงาน ท่านใดที่มีงานอยู่นะครับ เกิดสิ่งที่ดีนะครับ เกิดสติปัญญาในการพัฒนางานปรับปรุงงานวางแผนต่างๆทางการงาน นะครับ เกิดลาภผลจากงานหรือกิจกรรมบางอย่างที่ทำได้คำชื่นชมได้รางวัลนะครับ ได้การสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลก็ได้ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับผมก็มากับน้องแสนล้านนะครับนะก็มา พยากรณ์ดวงชะตาให้กับท่านอีกแล้วนะครับ ทั้งทาง TikTok Facebook YouTube นะครับ มีถึงสามช่องทางกดหัวใจกดถูกใจกดติดตามแล้วนะครับ ขอให้ท่านมีแสนล้าน และก็มั่งมีเหมือนกับน้องมั่งมี แล้วก็เฮงเฮงเหมือนกับน้องเฮงเฮงแมวมงคลของผมนะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิก ท่านใดอยากจะเรียนวิชาโหราศาสตร์ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างเรียนได้ทั่วโลกนะครับ เรียนในกลุ่มปิดเลยนะครับสะดวกสบายนะครับ เลือกเวลาเรียนเองได้เลย นะครับ ท่านใดอยากจะให้ผมออกแบบยันโบราณเป็นยันสายพุทธคุณเขียนขึ้นจากวันเดือนปีเกิดด้วยฤกษ์มงคลนั้นสูงนะครับ มีประสบการณ์มี พบความอัศจรรย์เพียบนะครับฉะนั้นแล้วขึ้นอยู่กับตัวบุคคลเป็นความเชื่อนะครับนะก็ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างนะครับ ก่อนใช้ดวงชะตาเนี่ยอยากจะให้ทิกเสริมดวงชะตาให้มาหลายราศีแล้วราศีพิจิกก็อยากให้บ้างนะครับ นะก็ท่านจะได้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ถูกทางนะครับ การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย บางคนเนี่ย ยิ่งบูชายิ่งแย่ก็มีนะครับนะพระเกจิอาจารย์ท่านเคยทำเครื่องรางไว้สองอย่าง ที่ปลุกเสกเหมือนกันนะพุทธคุณเท่ากันนะครับ นะแล้วก็ให้ลูกศิษย์ไปนะครับ อีกคนทำไมดวงดีอีกคนทำไมดวงไม่ดีนะครับ เพราะว่ามีความลับนี้นะครับ คือทุกครั้งสวดบูชาคุณอาจจะ เป็นการให้อาหารนิวรณ์ห้า นะครับนิวรณ์ห้านะครับ ตัวนี้แหละนะครับที่ทำให้คุณเนี่ยไม่ ได้ ความศักดิ์สิทธิ์ของอักขระยันต์โบราณนะครับ หรือเครื่องรางต่างๆที่เป็นสายพุทธคุณนะ ถ้าเป็นเครื่องรางที่ศักดิ์สิทธิ์จริงเนี่ย นะครับนิวรณ์ห้าคือเครื่องปิดกั้นจิตนะครับ ปิดกั้นมิให้ความดีต่างๆ หรือขัดขวางการบรรลุถึงความดี หรือการขัดขวางสิ่งดีๆเข้ามาสู่จิตใจนะครับ เป็นหลักธรรมในศาสนาไอ้ตัวนิวรณ์ห้าเนี่ย นะครับจะไม่ขอพูดถึงมากนะครับนิวรณ์ห้าก็คือความหลงไหล ใฝ่ฝันมากเกินไป คาดหวังมากเกินไป เช่นเอายันผมไปเนี่ยไปนั่งบูชาวันที่หนึ่งแล้วไปนอนคิดจะเกิดอะไรไหมนะวันที่สองไปนอนคิดทำไมยังไม่เกิด วันที่สามทำไมยังไม่เกิด วันที่สี่ก็แล้ววันที่ห้าเห็นไหม มันเป็นการให้อาหารความขาด นะเพราะว่าคุณอยากได้ในสิ่งนั้นนะครับ คุณก็ ตอกย้ำความขาดนะครับวันที่สามคุณก็ตอกย้ำความขาดความขาดของคุณก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหนึ่งเดือนก็ทีนี้ยิ่งจะแย่ไปใหญ่นะพอพอตอกย้ำความขาดแคลนว่ามันไม่เห็นเกิดอะไรไม่เห็นเกิดอะไรนะครับ นะมันก็จะแบบ เป็นการทำให้เกิดกิเลสนะครับแล้วคุณก็จะมีความทุกข์ต่างๆตามมานะอันนี้ก็คือการบูชาที่ผิดวิธีมากนะครับงั้นวิธีการบูชาที่ถูกวิธีคุณคุณตัดนิวรณ์ห้าออกไปให้หมดนิวรณ์ห้าถ้าคิดง่ายๆถ้าไม่ต้องไปคิดอะไรมากเนี่ย อาจจะเป็นความขี้เกียจสมมติว่าคุณจะบูชาคุณถ้าคุณคิดบอกว่าเฮ้ยวันนี้จะบูชาสมมติเอายันผมไปเนี่ยจะบูชาแล้วคุณบอกว่า ถ้าบูไม่บูชามันอาจจะชีวิตไม่ดี หรือว่าต้องบูชามันถึงจะได้สิ่งที่อธิษฐานไว้อะไรอย่างเงี้ยถ้าคิดแบบนี้คิดผิดแล้วนะครับเพราะนั้นให้ตั้งคาดหวังกับสิ่งต่างๆได้นะครับแต่ ต้องปล่อยวางผลลัพธ์ต่างๆที่จะเกิดนะครับได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยต้องคิดแบบนี้แล้วก็ทำในช่วงที่ใจเป็นกลางใจสบายๆแล้วจะเกิดสิ่งที่ดีนะครับอันนี้คือต้องตัดนิวรณ์ห้าออกไปให้หมด นะครับคือถ้าสวดมนต์ไหว้พระแล้วไปคาดหวังอ่ะไม่ได้หรอกเช่นคุณจะบวชอย่างเงี้ย งั้นหลวงพ่อที่วัดก็รวยหมดแล้วนะ <laughs> บวชแล้วชีวิตจะรวยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้นะครับนี่คือยันสายพุทธคุณเนี่ยนะครับอย่างผมเนี่ย จะมีคนที่ปล่อยวาง เยอะเหมือนกันนะครับที่ได้ผลนะครับในการ บูชายันนะครับนะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวจะหาว่าพูดปากเปล่า นะครับอันนี้เป็นการแคปหน้าจอมาจากไลน์นะครับ อันนี้คนที่เขาให้เปิดเผยได้คุณนายเยนาที่อยุธยานะครับนะก็เลยเอามาเปิดเผยให้นะครับ ได้รับยันวันที่สิบสี่มีเงินเข้าบัญชีห้าแสนนะครับยันมงคลศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เนี่ย นะก็เขาบูชายันนวคุณไปนะ ได้ประมาณวันที่สิบสี่สิงหาสิบสี่นะสิบสี่มิถุนายนนะครับ แล้วก็เงินเข้าเลยห้าแสนยันมงคลศักดิ์สิทธิ์ นะครับแล้วก็เขาบูชาคู่กันนะยันเขาเคยบูชายันวิชัยสงครามไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับก็น่าจะดีเขาก็เลยบูชายันนวคุณเพิ่ม นะครับก็บูชาคู่กันไปเลยแต่พอได้ยันนวคุณเนี่ยชีวิตเปลี่ยนแปลงมากนะก็ถูกหวยสามตัวตรงสองบนตัวล่างนะต่อมาในวันที่สิบหก นะครับเพียงสองวันนะตั้งแต่แรกที่ได้ไปก็มีเงินเข้าแล้ว อ่าแล้วก็ มีเงินเข้าบัญชีอีก สองแสน กว่านะครับอันนี้อาจจะเป็นธุรกิจนะครับมันจะไม่ได้เสริมเรื่องโชคลาภก็ได้ในบางท่านเนี่ยเสริมธุรกิจก็ได้ ทีนี้เนี่ยพอผ่านไปสามเดือนเดือนสิงหาสิบเก้าสิงหา ขอรีวิวนะคะตั้งแต่บูชายันนวคุณนะครับนะ เก้ามหายันโบราณของผมเนี่ยนะเป็นยันโบราณเป็นยันของครูบาอาจารย์นะชีวิตดีขึ้นแบบสุดยอดมากเงินเข้าหลักล้านนะครับวันที่เจ็ดสิงหาที่ผ่านมาทำสัญญาซื้อบ้านเงินสด ห้าจุดห้า ล้านนะอันนี้บ้านเขานะเขาส่งรูปบ้านมาให้ดูเลยเนี่ย นะครับ แต่ผมเปิดเผยข้อมูลเฉพาะท่านที่ขออนุญาตแล้วเท่านั้นนะถ้าไม่ขออนุญาตผมไม่พูดถึงชื่อ นะครับอันนี้ก็จะเป็นงวดนี้ปังอีกแล้วอีกอันนี้อีกคนนึงนะนะครับอันนี้เป็นครู ได้แสนกว่าๆสี่งวดติดตั้งแต่รับยันไปนะครับ สี่งวดติด นะครับเขาจึงต้องออกบวชเลยเนี่ยในช่วงเข้าพรรษาดวงมันแรงมากนะครับ นะแล้วก็อันนี้อัศจรรย์ยิ่งนะครับถูกหวยสามตัวตรงงวดที่สามนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อีกคนนะบูชาอันนี้ก็คือเขาปล่อยวางผลลัพธ์นะครับตัดนิวรณ์ห้าเนี่ยก็คือปล่อยวางผลลัพธ์นะก็เขาบูชาเขาได้ตั้งแต่ ยังไม่ได้บูชาเลยเนี่ยรีวิวก่อนรับยันเงินเข้าหลักแสนหลังจากรองานเป็นปีๆแค่สั่งจองยันไปไม่นานก็มีเงินเข้ามาครับนะครับอันนี้ก็ความอัศจรรย์ต่างๆก็เกิดขึ้นแต่ละคนก็แตกต่างกันไป นะบางคนก็ วันรุ่งขึ้นได้ยันไปก็มีข่าวดีเลยนะครับได้ข่าวดีเลยครับเนี่ยผมรู้สึกว่าโชคดีมากเลยอย่างนี้ นะก็มีหลายท่านนะบางคนเนี่ยก็มีโชคถูกหวยนะครับนะก็ก็แล้วแต่คนนะ นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าโฟกัสที่ผลลัพธ์มากเวลาบูชาอะไรนะครับฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันเนี่ย ไอราศีพิจิกเนี่ย ไอดาวประจำตัวเนี่ยนะครับโคจรอยู่ในเรือนปัตตนิ บางท่านอาจจะมีกิจกรรมกับ ต่างเพศนะครับหรือจะมีกิจกรรมเพื่อส่วนรวมนะครับหรือกิจกรรมต่างๆที่เป็นหมู่คณะ กิจกรรมต่างๆที่เป็นทีมนะครับต่างๆก็เกิดขึ้นได้นะครับหรือว่าบางท่านเนี่ย อาจจะมีการจัดแบ่งปันส่วน บางอย่าง จัดแบ่ง แบ่งส่วนนะครับ หรือจัดการต่างๆนะครับที่มีการแบ่งแบ่งหน้าที่แบ่ง เงินปันส่วนอะไรต่างๆก็ได้นะนะครับในดวงดาวเนี่ยนะครับผมเจาะในเรื่องของดวงชะตาเนี่ยนะครับช่วงนี้ต้องระวังอุบัติเหตุผ่าเจาะของแหลมทิ่มตำเตะนู่นชนนี่หรือมีเรื่องให้ทะเลาะวิวาทหรือขับรถเฉี่ยวชนนะครับกล้ามเนื้ออักเสบมีรอยขีดข่วนเกิดขึ้นตามร่างกายนะครับนะให้รอบคอบต้องระวังคดีความหรือเกิดคู่กรณีคู่ความคู่ขัดแย้ง นะเกิดขึ้นได้หรือมีเรื่องคดีความให้เข้าไปเกี่ยวพันนะครับหรือให้ได้พูดคุย ในช่วงนี้เนี่ยนะครับดาวพระอาทิตย์จะโคจรไปเล็งกับดาวการเงินในรอบปีอันหนึ่งครูถูกต้องพระสุริเยศและวิปเวศเล็งครูดูงามสม พระจันทร์ต้องราหูคู่นิยมเป็นอุดมโชคใหญ่ในชาตามีโอกาสเกิดโชคเรื่องเงินนะครับบางท่านได้โชคจากบุตรบริวารหรือเด็กนะครับนะช่วงนี้นะครับ ได้ลาภจากเด็กก็ได้นะครับได้โชคจากเด็กหรือคนอ่อนกว่าหรือว่ามันแปลว่าถ้ามีลูกน้องลูกน้องจะสนับสนุนเกื้อกูลดีลูกจะช่วยเหลือสนับสนุนนะครับลูกน้องจะให้การช่วยเหลือเกื้อกูลต่อดวงชะตานะครับคุณจะมีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนที่ดีจากเด็กจากคนอ่อนกว่าอ่อนวัยกว่าบริวารดีช่วงนี้พึ่งได้นะท่านใดที่มีบริวารนะ นะครับได้ลาภจากบริวารก็ได้ในการช่วยเหลือสนับสนุนอะไรต่างๆก็ได้นะครับ ดาวพระอาทิตย์นะครับโคจรเล็งกับดาวการ การเงินแล้วก็เล็งกับดาวปุตตะการงานก็จะเกิดโปรเจกต์ใหม่เกิดช่องทางรายได้ใหม่หรือว่ามีโอกาสในการสร้างรับผลทางการงานได้รับความชื่นชมนะครับ สิ่งที่ดีต่างๆทางการงานงานต่างๆมีความสำเร็จบางท่านอาจจะมีงานร่วมกับคู่ร่วมกับต่างเพศหรือกิจกรรมงานที่เป็นกลุ่มเป็นทีมมีความสำเร็จเน้นผลสำเร็จเป็นทีมให้มากจะเกิดสิ่งที่ดีหรือว่า จะมีเหตุการณ์ให้ดีลงานแบบลับๆนะในช่วงปลายเดือนเนี่ย นะครับ นะเกิดขึ้นก็ได้นะครับมีการติดต่องานแบบลับๆหรือว่ามีการ ท่านไหนที่ทำงานออนไลน์ต่างๆเกิดสิ่งที่ดีท่านไหนทำงานราชการก็เกิดได้ลาภผลได้ผลประโยชน์นะครับถ้างานเป็นตัวกลางตัวแทนสื่อสารติดต่อต่างประเทศเนี่ยยิ่งดีเลย ไอ้ดาวเจ้าเรือนมรณะโคจรอยู่เรือนการงานบางท่านเหมาะที่ที่รอการเปลี่ยนแปลงงานให้เปลี่ยนนะย้ายออฟฟิศย้ายสำนักงานหรือมีการเปลี่ยนสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆเกิดสิ่งที่ดี แต่ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยดาวได้ปฐมเกณฑ์ด้วยในช่วงปลายเดือนจะเนื้อหอมมีเสน่ห์นิยมบางท่านได้ลาภจากต่างเพศนะครับได้งานได้เงินได้ผลประโยชน์หรือว่ามีคนมาชอบคุณ โดยเข้ามาจากงาน ครับหรือว่าคุณจะได้ร่วมงานกับต่างเพศก็ได้ซึ่งไม่ใช่คนมาชอบก็ได้นะก็จะเกิดขึ้นได้นะครับ ดาวคู่สมพลร่วมกันนะครับเกิดแรงขับเคลื่อนทางการงานนะครับที่ดีแน่นอนนะครับนะในดวงชะตาเนี่ยเหมาะขอความสนับสนุนร่วมมือช่วยเหลือต่างๆทางการงานจะมีคนมาชวนไปทำงาน บางท่านจะได้เจอเพื่อนเก่า ญาติเก่าหรือคนสนิทสนมเก่าๆนะครับ หรือมันอาจจะแปลอย่างหนึ่งว่า ในช่วงนี้เนี่ยนะครับบางท่านจะถูกหวยเลยนะบางท่านจะมีโชคทางการเงิน ท่านใดที่รอการลงทุนนะครับจะได้ลาภผลบางท่านได้เงินจากการลงทุนนะครับในช่วงนี้เนี่ย จะต้องระวังญาติเจ็บป่วยแม่เจ็บป่วยญาติผู้หญิงเจ็บป่วยญาติฝั่งผู้หญิงเจ็บป่วยหรือมีปัญหากับผู้ใหญ่ผู้หญิงด้วยหรือว่ามันแปลอย่างนี้ก็ได้ว่า มีญาติพี่น้องเจ็บป่วยก็ได้นะในดวงดาวเนี่ยนะครับ นะมีญาติพี่น้องมาจ้องจับผิดนะครับก็เกิดขึ้นได้บางท่านซ่อมบ้านซ่อมรถปรับปรุงที่อยู่อาศัยบางท่านมีคดีความเกี่ยวกับบ้านรถยวดยานพาหนะนะครับ นะก็เกิดขึ้นได้นะในภาษาดาวเนี่ยนะครับ ดาวคู่ครองเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับระวังคู่เจ็บป่วยหรือมีการทะเลาะกันกับคู่ครองหรือต่างเพศได้ด้วยนะ นะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย นะไอเนี้ยช่วงเนี้ยไอดาวมฤตยูร่วมกับตัวเนี่ยกายสังขารเนี่ยการปฏิวัติรูปแบบความคิดการเปลี่ยนอุดมการณ์เปลี่ยนเป้าหมายเปลี่ยนขั้นตอนเปลี่ยนกิจกรรมหรือเปลี่ยนแปลง วิธีการทำงานนะครับหรือวิธีการมัน คุณทำงานหน้าไหนก็ตามนะถ้ามีการเปลี่ยนแปลงระบบการคิดระบบอะไรต่างๆตรงเนี้ยจะดีมากนะคุณพยายามเปลี่ยนแปลงระบบคิดไอเดีย ต่างๆในการสร้างสรรค์ต่างๆเกิดโชคทางการงานในรอบปีแน่นอนนะครับในช่วงนี้ นะครับนะช่วงนี้เนี่ยคือหยิบจับงานใดมันสำเร็จอะถ้าไม่มีงานเนี่ยมันจะมีงานให้ขยับแล้วมันจะเกิดลาภนะบางท่านเนี่ยเอาเลขออฟฟิศสำนักงานที่ตั้งออฟฟิศสำนักงานไปเสี่ยงมีโอกาสถูกหรือเอาเลขอายุแฟนก็ได้ นะครับก็ได้นะนะครับในภาษาดาวเนี่ย แต่คุณได้ลาภผลบางสิ่งแน่นอนนะจากต่างเพศนะครับ หรือว่าคุณได้ลาภทางการงานอะไรเงี้ยได้ลาภทางการเงินเนี่ยอันนี้ดาวมันชัดเจนดาวนี่มันดีมากนะในช่วงนี้เนี่ยเกิดสิ่งที่ดีนะครับมีแรงกระตุ้นที่ดีมีแรงผลักดันที่ดีต่อดวงชะตาของท่านชาวลัคนาราศีพิจิกไปสร้างโอกาสนะ นะครูบาอาจารย์กำลังจะให้โชคนะครับนะดาวครูกับลูกศิษย์ถึงกันเนี่ยบางท่านได้พัฒนาผลงานหรือได้พัฒนาทักษะบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับงานที่คุณทำอยู่แล้วเนี่ยคุณมีพัฒมีการพัฒนามันมากขึ้น มีแผนการที่ดีขึ้นในการจัดการกับเรื่องราวต่างๆนะครับดาวอาทิตย์กับดาวพุธมันสลับเรือนกันด้วย นะครับนะลาภผลต่างๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณได้นะครับสิ่งดีๆก็จะเข้ามาเยือนดวงชะตาของคุณ นะครับสวัสดีครับ